รื่องใดๆที่แอบคิดไว้อยากจะให้เป็นจริงสักที
วันนี้เป็นพิธีดึงริบบิ้นว่าซั่น ข้อยบ่เคยเห็นจักเทือเป็นสิติดึง
วันนี้ช่อดอกไม้นะคะเขาบอกว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะจ๊ะ
ริบบิ้นนะ ดึง แล้วใครจะได้สนิทพี่น้อง
เอาล่ะตอนนี้นะคะจับไว้ก่อนนะเพื่อนๆจ๋าอย่าเพิ่งดึงนะคะ
เพราะไม่รู้ว่า
จับไว้ก่อนนะคะ
จะเป็นเส้นไหนใช่ไหม ข้อยเคยเห็นแต่โยนดอกไม้เนาะอันนี้ดึงริบบิ้นว่าซั่นมานะ เบิ่งด้วยผู้สาวมาดึงริบบิ้นนะ ปาด คุณนะมีแต่ผู้งามๆครับคุณนะ
เจ้าบ่าวบอกว่าวันนี้พิเศษจ้ะ ใครได้ช่อดอกไม้มีของรางวัลพิเศษด้วย เอาล่ะเอาล่ะแหมต้องบอกว่ามีของรางวัลพิเศษด้วยนะคะเพื่อนๆจับไว้ก่อนนะ
นะ ผู้สาวอ่ะสาวโสดสาวโสด
เพื่อนอย่าเพิ่งดึงนะ เพื่อนอย่าเพิ่งดึงนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะขออีก4ท่านได้ไหมคะขออีก4ท่านได้ไหมคะ 3ใช่ไหม3 ท่าน
นะ นะสาวโสดอ่ะสาวโสดมารอดึงริบบิ้นพี่น้อง
สามท่านสามท่าน
เป็นเสน่ห์การดึงริบบิ้นนะ
ขอ3ท่านได้ไหมจ๊ะ
เราก็อยากฮู้จัง
มีรางวัลด้วยจะบอกว่ารางวัลดีมาก
อยากฮู้จังว่าผู้ใดสิได้บัดนี้นะ
รางวัลดีมากเมื่อสักครู่เจ้าบ่าวกระซิบบอก
ก็สิดึงจักดอกไม้นี่ติ
เซอร์ไพร ส์นี่ค่ะเป็น
ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อดอกพี่น้อง
gift voucher นะคะ ได้ทานอาหารมื้ออร่อยพิเศษพิเศษ
เหลืออีก 3 สายครับ3 สาย
อ่ะตอนนี้ขออีกหนึ่งท่านได้ไหมคะ
โอ้อีกหนึ่งท่านครับอีกหนึ่งท่าน
ด้านโน้นมาร่วมลุ้นด้วยกันเร็ว
เบิ่งว่า
มาครบถ้วน
ดอกไม้สิเป็นของไผพี่น้อง
สายริบบิ้นเสี่ยงทายนี้มีผู้จับจองเป็นที่เรียบร้อยแต่เพื่อนๆคะทุกท่านคะขอถ่ายภาพด้วยกันกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะทุกท่านมองขึ้นมาที่กล้องด้านบนเวทีโบกไม้โบกมือพลังสดใส1
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
2 3วู้ น่ารักมาก เอาล่ะ
พิธีดึงริบบิ้นว่าซั่นดึงริบบิ้น
เพื่อนๆพร้อมนะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวพร้อมนะคุณเบลคะเขาบอกว่าเพื่อนดึงพร้อมกันเนี่ยอาจจะทำให้คุณไข่มุกเซได้เพราะฉะนั้นคุณเบลต้องประคองคุณไข่มุกไว้ดีๆนะคะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวพร้อมนะ ดูว่า ช่อดอกไม้ช่อนี้จะเป็นของใครครับผมเนี่ย คุณนะ คุณนะ
ช่วยกันจับช่อดอกไม้ไว้ดีๆนะคะ สาวๆพร้อมไหมคะ
จะเป็นของใครครับจะเป็นของใคร
พร้อมแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วเราจะนับเคาน์ดาวน์เพื่อดึงริบบิ้นพร้อมๆกันถ้าพร้อมแล้ว5
ดูครับ 4
4 3
3 2
2 1ตอนนี้
ใครเหลือครับใครเหลือ ใครเหลือครับใครเหลือ ใครเหลือ ตรงกลางเหลือครับ เจ้าสาวคนต่อไปเป็นคน้นี้เอง
มาแล วยินดีด้วย
อย่างนี้เองกับพิธีดึงริบบิ้น
เชิญตรงกลางเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเจ้าสาวมอบช่อดอกไม้ให้กับเพื่อนนะคะ
ผู้สาวสุมนี่บ่ได้คู่ซ้ำพี่น้อง โอ้ยตะลิโตนทำบ่ได้คู่ตีนี้นะ แตกนี้ไพ่นี้มัน
แล้วก็ วันนี้ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงชื่อคุณอะไรคะ
เหลือแค่ริบบิ้นเส้นเดียวคือคนนี้คือผู้โชคดีค่ะ
คุณบิวเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวหรือเพื่อนเจ้าสาว
น้องบิวค่ะ เป็นเพื่อนเจ้าสาวค่ะ
เป็นเพื่อนเจ้าสาวสมัยไหนคะ